สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับไก่อีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่พามากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะทุกคน พุ้นน่ะ แต่แซ่บ แต่แซ่บ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสจ้ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส โอ้ย ไก่ใส่แล้วล่ะ ต้นหอม ไก่ใส่อีกก่อน มักใส่ต้นหอมหลายๆ แหมพี่น้อง ต้นหอมผักชี กระเทียมเจียวหอมๆ ก๋วยเตี๋ยวนะ อุ้ย หอม หอมน้ำซุปขนาดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำซุปกระดูกหมูอ่อน ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปกระดูกหมูอ่อน เส้นหมี่ พริกทงพริกไทยก็ใส่มาเรียบร้อยแล้ว หอมทะลุจอเลย ไก่ใส่ผงก๋วยเตี๋ยว น้ำจืดต่อ น้ำใส <laughs> บ่แม่นน้ำจืด <laughs> เว้าผิด อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้ม น้ำส้มสายชูใส่ลงไปเลย ไก่จะบ่ใส่น้ำตาลจ้ะ เพราะว่าไก่ปรุงในน้ำซุปแล้ว น้ำซุปอร่อย หวาน น้ำต้มกระดูกหมู แล้วก็ผักนะจ๊ะ ไอ้พวกหอม พวกอิหยังนะ โอ้ ใส่หลายๆ แล้วมันไก่มักส้มพี่น้อง เพราะว่าในน้ำซุปเราก็จะมีความหวานของน้ำต้มกระดูก แล้วก็ของผัก พวกผัก พวกหัวหอมอิหยังนี่ล่ะ ขนลงไปใส่โลด ไก่ก็สิใส่พริก พริกป่น สีแดง <laughs> แดงแท้ แดง แดงเป็นตาเผ็ด วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจั่งเก็บ ในครัวก็เฮ็ดหากันแล้วพี่น้อง ก็จะฮกๆ แน่ เฮ็ดกับข้าวเนาะ มาจ้า อันนี้ก็จะเป็นถั่วงอกสด ถั่วงอกไก่ลวกใส่แล้วล่ะ แต่ว่าไก่เอามากินกับอีก คนก่อน ผงก๋วยเตี๋ยวอันน้ำใสหอมหอมเลยพี่น้อง หอมเหมือนเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอัน เราไปไกล ย่างไกลร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วหอมมันไหม ปกติไก่สิซื้อแต่น้ำข้นมาเด้ ไก่บ่ค่อยซื้อน้ำใสมา เพราะไก่สิมักกินพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำข้นพวกหยังจ้ะ ป๊าด พุ้นน่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ใส่พริกแล้วก็น้ำแดงๆ แล้วบัดนี้ พริกเผ็ด <coughs> โอ้ย แซ่บ <coughs> สิละ สดฮ้อนๆ พี่น้อง โอ้แซ่บแท้ โอ้เสียงสดไหม บรรยากาศหนาวๆติดลบ8 องศา มาจ้ะ แซ่บ <coughs> สดฮ้อนๆ เส้นหมี่ ลงไล่ไม่ไหม <laughs> ไก่เฮ็ดตอนไก่อันขึ้นไล่ล่ะพี่น้อง ตุนกระดูกหมูแล้วพอดี พุ่นน่ะกระดูกหมูอ่อน พุ่นน่ะโอ้ยเส้นหมี่ ถั่วงอกสด ล้างดีๆแล้วก็แช่น้ำเย็นๆ ลูกชิ้น ลูกชิ้นแซ่บๆ เนี่ยกระดูกเขาจะอ่อน เห็นบ่ <coughs> กระดูกอ่อนๆ ไก่ตั้งกล้องเที่ยงบ่บุญน่ะ บ่ทันแล้ว กินแล้ว <laughs> ถั่วงอกงามๆอยากกินก๋วยเตี๋ยว ถ้าบ่ก๋วยเตี๋ยวกับขนมเส้นล่ะถั่วงอกพี่น้อง ความซะล่ะ โอ้พริกเผ็ด พริกคั่วเองจากเมืองไทย กระดูกหมู เป่ากัน <laughs> พุ่นน่ะ กระดูกหมูอ่อนพี่น้อง ตุ๋นไฟอ่อนๆ ลวกก่อนเดี๋ยวจั่งเอาไป ตุ๋น ลวกแล้วเอาไปตุ๋น น้ำซุปเขาจะใส แซ่บน้ำซุป โอ้ <laughs> อากาศ -8 องศาพี่น้อง เมื่อคืน เมื่อวานนี่หิมะตก มื้อนี้ฝนตก ว่าสิพาเบิ่ง ไลฟ์สดว่าสิพาเบิ่งหิมะ ก็เลยฝนตกมา สะหิมะหมด ตอนแรกว่าสิซุปหน่อไม้ ใจเลยอากาศหนาวแล้วอยากซดฮ้อนๆ โอ้ ลูกชิ้นถุงหนึ่ง ลูกชิ้นถุงหนึ่งไก่ใส่หมดเลย <laughs> ไก่แล่นไปปิดเครื่องทำความร้อน <laughs> เมื่อกี้นี่ไก่หนาวเด้ไก่ไปเปิด บัดนี้ซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ เผ็ดๆไก่เลยเหงื่อสัดออกหน้าแดงเลย <laughs> จนได้แล่นไปปิดอัน <laughs> เครื่องทำความร้อน เฮ็ดกินฮ้อนๆแซ่บพี่น้อง แกงบ่มีอันนั้นใส่เนาะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมันต้องมีอันนั้น อิหยังก่อเขาเอิ้นหยังก่อ เป็นแท่งๆน่ะมาหั่นใส่น่ะเกี๊ยวติรึหยัง จั่งซี้ล่ะยามสินึกนึกบ่ออกเดะ <laughs> ยามสิเว้านึกบ่ออกไคแหน่แต่ยามสิบ่เว้าล่ะนึกออก ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสน่ะ ต้องมีอันแท่งๆอะน่ะ มาหั่นๆๆใส่ แกมักกินมักกินแต่อยู่นี่แกบ่เห็นแหมพี่น้อง นึกชื่อบ่ออก เกี๊ยวปลาติ <laughs> สร้างเถาะ นึกบ่ออก โอ้ เส้นหมี่ ฝนก็ตก เมื่อวานนี่แม่นหิมะตก มื้อนี้ฝนตก อากาศบ่เป็นตาไปไสเด้พี่น้อง อยู่ต่างประเทศ เมืองข่าว เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ภาคใต้แหม ไก่เมือง ไก่ก็ เดี๋ยวโตนไก่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ ที่ประสบภัยน้ำท่วม น้ำมาไวแบบบ่ได้ตั้งโตเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไก่เมืองข่าวหรอไก่ ปีนี้จั่งใดน้ำมาไวคัก ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วม ทั้งซุหม่องทุบ่อนล่ะ ซอยด้วย <coughs> กำลังบ่ได้ก็ซอยด้วยแนวอื่นล่ะพี่น้อง คนไทยนี่น้ำใจดีอย่างหนึ่ง เวลาเดือดร้อนมาซอยกัน คลิปไก่ขึ้นยาวไว้ใช่ปะ <laughs> ไก่ก็จะได้พอส่ำนี่ล่ะไก่ก็จะกินต่อคลิปยาวแล้ว กินน้ำก่อน ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจ้าช่องน้อยๆของช่องอัน แม่ไก่พากินพาแซ่บช่องนี้ไก่ก็เป็นช่องใหม่ของไก่ไก่เปิดใหม่เนาะจ้าไก่ก็ขอ กำลังใจจากFC ทุกท่านเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้าพี่น้องเด้อไก่กะบ้านหลังนี้ไก่กะกำลังเก็บชั่วโมงกะเรากะกำลังต้องการ <laughs> หลังคา ผู้ใดใจดีก็มามุงหลังคงหลังคาให้ไก่ในเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ไก่ก็เป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ที่เพิ่นกำลังสิเปิดเนาะจ้ะเนาะกำลังสิเริ่มเฮ็ด ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน